ตำรวจตามรวบตัวได้ยกแก๊งแล้วสำหรับ 9 ผู้ต้องหาที่อุ้มเด็กวัย 16 ปีไปทำร้ายปมโกงเงินบัญชีม้าโดยนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุออกจากห้องควบคุมสภ.ปากเกร็ดไปที่บริเวณหน้าห้องสืบสวนเพื่อจำลองเหตุการณ์ในคดีอุ้มทำร้ายร่างกายโจ๋วัย 16 ปีที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า คดีนี้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ยกแก๊งแล้วนะครับ 9 คนทั้งหมดถูกแจ้งหลายข้อหาส่วนบังดีนหรือว่านายกิติพรที่ชักปืนออกมาจี้ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าด้วย บังดีนยอมรับว่าตนทำแอปพลิเคชันปล่อยเงินกู้ออนไลน์โดยเยาวชนรายนี้สมัครมาขอกู้เงินจำนวนดังกล่าวกับแอป ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ยอมปล่อยเงินกู้ให้เพราะเห็นว่าได้ดอกเบี้ยสูงแต่ปรากฏว่าหลังจากเยาวชนรายนี้กู้เงินไปแล้วไม่ยอมส่งทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยตามข้อตกลงลักษณะเหมือนตั้งใจจะมาโกงก็เลยโมโหวางแผนดักอุ้มตัวเพื่อจะไปสั่งสอนครับ